ขอบคุณธารนำ้ใจมอบให้ทหารชายแดน วันนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด รับมอบน้ำดื่มกว่า หกพัน ขวด และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน ห้า ลัง เพื่อสนับสนุนภารกิจของกำลังพลที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ะวันนี้อยากทราบว่าเรามาจากภาคส่วนไหนบ้างคะ
ครับผม ครับผมคือดรเชษฐ์พงษ์ชัยคณารักษ์กุลนะครับ ก็จะประกอบด้วยบริษัทธีระพาดาโฮมันแม็กซ์นะครับธีระพาดาปิโตรเลียม ไทยปิโตรเลียม เอ็น จี วี แล้วก็ชาติสิริปิโตรเลียม แล้วก็อีกภาคหนึ่งที่จะเห็นฝั่งนี้นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีธีระพาดา
ก็อยากทราบเหตุผลนะคะทำไมถึงอยากจะส่งกำลังใจไปให้พี่ๆทหารที่อยู่หน้าแนว
วันนี้สิ่งที่เราพยายามสื่อสารกับน้องๆพนักงาน น้องๆนักศึกษานะครับ การที่ประเทศไทยเนี่ยเรายังร่มเย็นเป็นสุขได้ เราได้พี่ๆชายแดนนี่แหละนะครับ นะเราบอกว่าเออเราทำงานหนักทำงานเหนื่อยทำงานร้อน แต่ส่วนหนึ่งเราบอกเลยว่ายังไม่สู้กับพี่ๆนะ เพราะพี่ๆนอกจากจะเหนื่อยหนักร้อน ส่วนหนึ่งต้องไปอยู่กับ ป่าอยู่ในชายแดนอยู่วันนี้เราก็มีสถานการณ์ด้วยที่เรากับเพื่อนบ้านเอ่ยตรงเนี้ยเป็นรั้วของชาติจริงๆที่เราพอจะทำได้ก็คือการมาให้กำลังใจนะครับ ด้วยอาหารแล้วก็น้ำดื่มมามอบให้นะฮะแม้ว่าเราจะอยู่ไกลจะส่งกำลังใจไปให้พี่ๆอยู่เสมอครับ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งละนะครับ ที่จะเป็นเติมกำลังทั้งกำลังร่างกายแล้วก็กำลังใจให้กับพี่ๆนะครับ
ทีนี้เราอยากจะฟังความรู้สึกของน้องๆนักศึกษาบ้างค่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะที่ได้มา ส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
น้องๆเยาวชนเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าไปศึกสงครามเป็นยังไงแต่ครั้งนี้เราเราเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะพี่ๆตากแดดแล้วก็ปฏิบัติงานเพื่อเราค่ะลำบากมากเลยค่ะ
ก็ขอส่งกำลังใจนะคะไปยังชายแดนนะคะจากพวกเราชาวร้อยเอ็ดค่ะ
ทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จะได้นำสิ่งของไปมอบต่อให้กับหน่วยทหารที่ปฏิบัติภารกิจชายแดนไทยกัมพูชา ตามวัตถุประสงค์ของผู้มอบ และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ส่งกำลังใจให้ทหารในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ขอให้เชื่อมั่นว่าทหารจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเต็มความสามารถ เพื่อดำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนสืบต่อไป
พวกเราชาวธีรภาดาร้อยเอ็ด ส่งกำลังใจให้ชายแดน